นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องหนังสือเพาะหุ้นเป็นเห็นผลยั่งยืนของกวีชูกิจเกษมผมเชื่อว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ทุกคนที่เป็นนักลงทุนทุกคนที่เป็น VI หรือ Value Investor ต้องรู้จักอย่างแน่นอนนั่นก็เพราะว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนึ่งในตำนานของคนที่ต้องการที่จะศึกษาเรื่องหุ้นอย่างจริงจังแน่นอนว่าหนังสือเล่มนี้อาจจะไม่ได้ช่วยเราให้เราเข้าใจอะไรมากขึ้นแต่แน่นอนหนังสือเล่มนี้จะมากล่าวเราแล้วก็กรอบในสิ่งที่มันควรจะเป็นทุกคนที่เป็นนักลงทุนทุกคนรู้หรือเปล่าว่าสิ่งที่คุณจะเป็นนักลงทุนที่ดีได้คือคุณต้องถือให้นานพอและคุณก็ต้องสามารถเอาชนะใจตัวเองที่จะทนถือในท่ามกลางวิกฤตคุณต้องรู้ว่าสิ่งที่คุณถืออยู่เป็นหุ้นเป็นบริษัทที่มีความมั่นคงที่มีความแข็งแกร่งที่มีอัตราการแข่งขันที่เหนือกว่าบริษัทอื่นๆนี่แหละจึงเป็นแต้มต่อในการที่เรากล้าที่จะถือบริษัทเหล่านี้ต่อไป ตราบใดที่เรายังไม่กล้าที่จะถือหุ้นเหล่านี้ตราบนั้นเราก็จะไม่สามารถรับรู้ได้ว่าเราจะสามารถที่จะเป็น VI ได้อย่างแท้จริงหรือเปล่าการที่เราเป็น VI ไม่ใช่ว่าเราติดดอยแล้วเราบอกว่าเราทนถือแล้วก็บอกว่าโอเคฉันเป็น VI แล้วการจะเป็น VI ที่แท้จริงเนี่ยก็จำเป็นจะต้องเป็นคนที่รู้ว่าบริษัทที่เราถือเป็นอย่างไรจริงๆนั่นคือหน้าที่ของ VI ทุกๆคนที่ต้องศึกษาหาความรู้ต้องเสาะแสวงหาความจริงและอย่าลืมข้อมูลที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือผู้บริหารนั้นมีความซื่อสัตย์จริงใจและก็ทุ่มเทให้กับผู้ถือหุ้นมากน้อยเพียงใด ผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าหนังสือเล่มแรกของนักลงทุน Value Investor วงเล็บ VI ในประเทศไทยของเราซึ่งควรจะนำมาเก็บไว้ในตู้หนังสืออย่างยิ่งเมื่อเราค่อยๆเรียนรู้ชีวิตไปเรื่อยๆเราจะพบว่าจริงๆแล้วข้อมูลสำคัญที่สุดในชีวิตและข้อมูลที่สำคัญที่สุดในอาชีพของเราล้วนแต่อยู่ในหนังสือเล่มเล็กๆบางๆเพียงแค่เล่มเดียวสาระสำคัญของชีวิตอยู่ที่ว่าเราเข้าใจหรือเปล่าว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญหรือไม่สำคัญอย่างไรเมื่อไหร่ก็ตามให้เราแยกแยะสาระสำคัญออกจากสิ่งที่ไม่ได้เป็นสาระสำคัญเมื่อนั้นเราก็จะพบว่าเราสามารถที่จะเป็นนักลงทุนที่ดีได้และเราก็สามารถเป็นคนที่สามารถใช้ชีวิตที่ดีได้ถ้าเกิดสมมุติเรานำทุกๆสิ่งมาประยุกต์รวมกันมันเหมือนกับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมันเชื่อมโยงเป็นเนื้อเดียวกันมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้ตระหนักรู้ว่าทุกอย่างที่เราเป็นที่เราทำเนี่ยมันล้วนแต่ส่งผลต่อบางสิ่งตลอดเวลามันไม่ใช่เพียงแค่เราพยายามหาอาชีพนักลงทุนแต่มันคือการที่เราตกตะกอนกับตัวเองว่าโอเค นักลงทุนเนี่ยก็เหมือนอาชีพอื่นๆที่เราต้องศึกษาที่เราต้องพยายามที่เราต้องฟูมฟักประสบการณ์ทักษะต่างๆเข้าด้วยกันอย่าพยายามหาทางลัดจากอาชีพนี้และอย่าคิดว่าทุกคนสามารถที่เป็น Value Investor ได้ทุกคนหนังสือเล่มนี้จะมีคำตอบให้คุณอย่างแน่นอนเรียนรู้เรื่องของความเสี่ยงที่เราสามารถรับได้และเราจำเป็นจะต้องเรียนรู้ในอนาคตต่อไปด้วยการลงทุนเหมือนการปลูกต้นไม้มันต้องใช้การดูแลพอสมควร ถ้าเกิดสมมุติเราเป็นนักลงทุนที่ดีเราก็จำเป็นจะต้องรดน้ำพรวนดินพยายามสังเกตต้นไม้อย่างสม่ำเสมอว่าต้นไม้นี้สามารถเพียงพอที่จะเติบโตขึ้นมาได้หรือเปล่าสามารถที่จะประคับประคองดูแลมันได้ไหมบางครั้งเนี่ยต้นไม้กับการลงทุนก็เปรียบเสมือนการที่เราต้องดูแลมันต้องค่อยๆสังเกตต้องพินิจพิจารณาว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยมันจะออกดอกออกผลอย่างแน่นอนวันนี้เราอาจจะไม่รู้หรอกว่าต้นไม้ที่เราปลูกมันสามารถให้ผลตอบแทนได้หรือเปล่าแต่อย่างน้อยที่สุดเรารู้เหตุและผลเรารู้จังหวะฤดูกาลสังเกตให้หมดเลยว่าสิ่งที่เรากำลังจะปลูกต้นไม้นี้เนี่ยมันต้องปลูกในดินแบบไหนต้องใส่ปุ๋ยแค่ไหนดินมีความชื้นมีอะไรแบบนี้เป็นต้นซึ่งถ้าเราสังเกตให้ได้ละเอียดที่สุดเราก็จะพบว่าผลตอบแทนที่เรากำลังคาดหวังมันก็พอจะเป็นไปได้แต่หน้าที่เราก็คือพยายามเสาะแสวงหาความรู้อย่าหยุดที่จะหาความรู้ทุกวันนี้ผมไม่เคยคิดที่จะหยุดหาความรู้ที่จะเป็นนักลงทุนที่ดีผมพยายามศึกษาเรื่องเทรดเพิ่มเติมแต่แน่นอนว่าเทรดกับการลงทุนเนี่ยมีมุมมองแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงสิ่งที่ผมต้องทำอย่างแรกเลยก็คือพยายามแยกแยะออกจากกันอย่าพยายามรวมทุกสิ่งทุกอย่างเข้าด้วยกันแต่เราจะต้องมองเห็นความเชื่อมโยงของการเทรดและลงทุนให้ได้และรวมมิตรกันอีกครั้งหนึ่งผมเชื่อว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถรวมทุกสิ่งทุกอย่างเข้าด้วยกันเราจะไม่สับสนและเราสามารถที่จะเป็นเซียนในสายอาชีพสาขานั้นได้อย่างแท้จริง สิ่งที่เราจะได้รับจากการศึกษาผ่านตัวหนังสือคือประสบการณ์ของคนหนึ่งคนซึ่งมันไม่สามารถจะตอบได้หมดว่าเราต้องเรียนรู้อะไรต่อมันขึ้นอยู่กับเราเองว่าเราต้องการอะไรเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกลับมาถามตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆว่าคุณต้องการอะไรในชีวิตชีวิตจะมาย้ำเตือนคุณว่าสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วอาจจะเป็นสิ่งที่คุณต้องการทั้งหมดอยู่แล้วหรือเปล่าคุณไม่จำเป็นต้องไปหาอะไรเพิ่มเติมคุณอาจจะต้องเจาะลึกในสิ่งที่คุณศึกษาคุณอาจจะเป็นจะต้องให้เวลาให้ข้อมูลของตัวเองเนี่ยมันเข้าที่เข้าทางมันกลมกล่อมก่อนถึงที่เวลาคุณเนี่ยจะนำไปใช้ได้จริงข้อมูลที่มากมายมันไม่ได้หมายความว่าเราจะเก่งมากขึ้นแต่ข้อมูลมากมายเนี่ยมันมาย้ำธีมเดิมมากกว่าว่าเรามาถูกทางยิ่งคุณศึกษายิ่งคุณเรียนรู้คุณจะรู้ว่าจริงๆ keyword ของการลงทุนเนี่ยมีไม่ได้เยอะหรอกเพียงแต่ว่าเราเอา keyword นี้มาย้ำธีมมาเป็น main idea มาเป็นโฟกัสว่าโอเคเราต้องโฟกัสในจุดจุดนี้ให้มากที่สุดถ้าเราโฟกัสในจุดจุดนี้เราจะรู้ว่าโอกาสให้เราจะลงทุนแล้วประสบความสำเร็จเนี่ยมีสูงมากๆเพราะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหน้าที่เราทุกๆคนก็คือปรับปรุงเรียนรู้ล้มแล้วรีบลุกสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้มีโอกาสเก่งขึ้นอย่างมากมายการให้เราพบเจออาจารย์ที่ค่อนข้างดุด่าว่าเราหน่อยเขาค่อนข้างดุและเข้มงวดกับเรา เราก็จะได้รับบางสิ่งกลับมาอย่างเช่นการที่เราอาจจะเป็นคนสตริกเข้มงวดกลับคืนการที่เรารู้และมีรายละเอียดสูงว่าเราควรจะเป็นยังไงและทำยังไงต่อสิ่งนี้มีทั้งข้อดีข้อเสียแต่ละคนนั้นต้องออกแบบจริตจิตใจในการลงทุนที่ไม่เหมือนกันนั่นแหละคือหน้าที่ของเราที่จะต้องออกแบบให้ตัวของเราเองให้ได้มากที่สุดหาหุ้นดีให้เจอให้ได้ค่าเฉลี่ยของมูลค่าหุ้นหรือว่ามูลค่าของบริษัทนั้นๆซึ่งเราจะใช้กลยุทธ์ทั่วไปไม่ได้เพราะทุกคนรับรู้แบบเดียวกันเราจึงอาจจะต้องใช้เทคนิคอื่นประยุกต์ไปด้วยผมคิดว่า VI เนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่เราดูแค่ PE PBV หรือค่า yield ROE หรือ ROA เราอาจจะดูมากกว่านั้นเราจะมองไปถึงระดับของมหภาคในเศรษฐกิจอย่างเช่นในช่วงของ cycle แรก stage แรกเนี่ยก็เป็น stage ที่ค่อยๆก่อร่างสร้างตัวมันจะเป็น stage ที่หลังจากที่ลงมานาน stage แรกๆเนี่ยอาจจะเป็น VI ที่เข้าซื้อซะส่วนมากเพราะว่าคนส่วนใหญ่แล้วมองว่าเขาประเมินมูลค่าออกและเขารู้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ควรซื้อและน่าซื้อมากที่สุดนั่นอาจจะเป็นเหตุผลว่าเราควรจะปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ไปเรื่อยๆตามเศรษฐกิจด้วยหรือเปล่ามันไม่ใช่แค่เราดูแค่ค่า PE อย่างเดียวหรือดูแค่มูลค่าบริษัทโดยส่วนเดียวเราจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องประยุกต์ใช้พยายามเสาะแสวงหาให้เจอว่าเราถนัดแบบไหนและเรามั่นใจที่จะถือหุ้นเหล่านี้แบบนานที่สุดเนี่ยจากวิธีใดกันแน่สุดท้ายนี้ทางนี้ความสำเร็จในการลงทุนแบบเน้นคุณค่าสิ่งที่สำคัญกว่าสิ่งอื่นนั่นก็คือตัวของเราเองถ้าเราไม่สามารถลงทุนระยะยาวได้และถ้าเราไม่สามารถทนถือตอนที่หุ้นร่วงได้เราอาจจะยังไม่ใช่เซียนก็เป็นได้ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยที่เข้ามาในตลาดหุ้นมีความฝันคล้ายๆกันทุกคนแต่ผมเชื่อว่าคนที่จะประสบความสำเร็จก็คือเป็นคนที่มีความฝันบวกกับการกระทำที่ควบคู่ไปด้วยคุณจะเป็นเซียนก็ได้แต่คุณต้องมีพฤติกรรมแบบเซียนคุณจะเป็นคนที่หารายได้จากหุ้นก็ได้แต่คุณก็จำเป็นจะต้องมีพฤติกรรมแบบคนหารายได้จากหุ้นจริงๆคุณเป็นสายไหนไม่สำคัญเท่ากับคุณรู้ว่าคุณมั่นคงกับสายนั้นพอหรือเปล่าผมมาสายลงทุนอย่าง 100% ผมมั่นใจการลงทุนแล้วผมก็เลยไปสายอื่นสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมแนะนำกับทุกๆคนว่าทุกๆคนไม่จำเป็นต้องรีบคุณอาจจะมาจากการเทรดก่อนก็ได้แล้วคุณค่อยเข้ามากลยุทธ์ในการลงทุนซึ่งไม่มีอะไรผิดอะไรถูกเพียงแต่ว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างวิธีการเท่านั้นที่นำมาซึ่งผลลัพธ์ที่แตกต่างจงเปลี่ยนเหตุจงรับรู้ผลที่แตกต่างกลยุทธ์แต่ละกลยุทธ์เนี่ยไม่มีอะไรผิดหรืออะไรถูกเพียงแต่ว่าถ้าเกิดสมมติเรามั่นคงกับการลงทุนแล้วแล้วมันให้ผลตอบแทนที่เพียงพอคุณพอใจกับมันโอเคสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นทิศทางของคุณซึ่งมันไม่ผิดอะไรแต่ถ้าเกิดสมมติคุณมีเป้าหมายที่ไกลกว่านั้นคุณอยากหารายได้เสริมต่อไปอีกเพราะจากแค่ลงทุนหุ้นมีปันผลมันไม่พอคุณก็แค่ฝึกเทรดคุณก็จะเปิดใจที่จะเรียนรู้จะรับความเสี่ยงอีกทอดหนึ่งต่อไป สิ่งเหล่านี้แหละเป็นสิ่งที่เราจะต้องประเมินตัวเองให้ได้มากที่สุดถ้าเกิดสมมติคุณอยู่ในการลงทุนแล้วหรือเทรดแล้วและอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จผมก็ยังไม่แนะนำให้คุณเริ่มไปเปลี่ยนกลยุทธ์เป็นกลยุทธ์อื่นขอให้คุณมั่นคงในกลยุทธ์ที่คุณมีอยู่เอาไว้ก่อนดีกว่าแล้วคุณค่อยไปเปลี่ยนทีหลังเพราะถ้ามันยังไม่ดีตั้งแต่แรกผมก็ไม่คิดว่าการที่คุณจะเปลี่ยนกลยุทธ์ไปเรื่อยๆพยายามหาตัวเองไปเรื่อยๆมันทำให้คุณเจอตัวเองจริงๆขอให้คุณหาจุดที่มันเป็นจุดที่เหมาะที่ควรพยายามเรียนรู้จากตัวเองพยายามสอบทานกลยุทธ์ที่คุณเชื่อมั่นและให้มันเกลาให้ได้มากที่สุดเพื่อให้มันแหลมคมและสามารถที่จะใช้งานได้ตลอดเวลาสามารถที่จะสร้างกำไรสร้างปันผลสิ่งเหล่านี้แหละอาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะยังไงและหนังสือก็ไม่ได้มาช่วยเราจริงๆเราเนี่ยแหละจะต้องกรอบจะต้องเรียนรู้และรู้ว่าเรามีแต้มต่อในการลงทุนใดๆบ้างผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ